บอกจะโอนตั้งแต่เมื่อวาน หรือไปโอนที่ดาวอังคารป่านนี้ยังไม่โอน เราทวงเงินดันบอกว่าเงินไม่มี เข้าไปส่องเฟซส่องไอจีนึกว่าเศรษฐีดูไบ กินหรูอยู่สบาย หนี้ไม่จ่ายมันได้เหรอ เงินยืมนะ ไม่ใช่เงินฟรี จะคืนกันทั้งที เสือกมีแต่ข้ออ้าง ตอนยืมบอกโอนไวจัง ตอนคืนตังนึกว่าเป็นไส้เลื่อน เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ก่อนจะกินดีอยู่ดี คุณหันมาใช้หนี้คนข้างๆแล้วหรือยัง จีบได้นะ แปลว่าอ่อย คืนตังหน่อย แปลว่ากูจน ติดโควิดหรือยังไม่รู้ แต่คนที่ติดตังอยู่ รีบๆคืนเอออย่ามาเนียน โอนให้อย่างราชา ตอนทวงหนี้ขึ้นมา อ้อนวอนอย่างกับมาข้างถนน ฮะงงตัวเองหนักมาก ไม่ต้องกดไลค์แค่กดตังมาใช้หนี้กันก็พอ ลูกหนี้กินชาบู เจ้าหนี้อย่างกูกินมาม่า ดังคำโบราณที่เขาว่า ถ้าไม่อยากเสียเพื่อน หรือตัดญาติขาดมิตรกับใคร อย่าให้ยืมเงินเด็ดขาด ทำตัวจนๆเขาไว้ จะทำให้คุณรอดพ้นจากการถูกยืมเงินได้ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เสียสุขภาพจิต มันเครียดนะ ฉะนั้นเงินเราอยู่ที่เรา อย่ายอมให้เงินนั้น หรือใครก็ตาม มาสร้างความเครียดให้เราได้เด้อ สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่เคสเคสไปอย่างนั้นแหละ คนเดือดร้อนจริงๆ และคืนเงินตรงเวลาจริงๆ เขาก็มี แต่มีน้อย นะ แกล้งจนวิธีนี้ช่วยได้ แต่คิดไปคิดมา เอ้า เราจนจริงๆนี่หว่า ว่าแต่ว่ามีสักห้าร้อยไหมยายยืมหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้คืน